สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มิตรหมอแคนแฟนหมอลำครับ เมื่อนี้รายการครูเนาเล่าทุกเรื่องครับ ก็ขอ หยิบยกประเด็นเรื่องหมอลำคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพิ่นสิเปิดทำการแสดงปิดวง ก็ว่าปิดฤดูการแสดง สองพันห้าร้อยหกสิบสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ด้วยเหตุ เกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า เกิดโรคระบาด เฮ็ดให้คณะหมอลำแล้วก็หลายอาชีพละซ้ำละสายละหกละเหิน ในการทำมาหากินขาดโอกาสในการทำมาหากิน ซึ่งไม่มีใครควบคุมมันได้เพราะมันเป็นโรคระบาด มันบ่ได้ย่างทนทนโททนโทย่างมาสิมาลบล่าขาฟันหรือตีกับไผผู้ใดเฮาก็บ่ฮู้จักเพราะมันอยู่ในร่างกายมนุษย์อยู่ในร่างกายคน เพิ่นก็ต้องควบคุมว่ามันมาจากไส รัฐบาลก็ต้องประกาศให้ยุติกิจกรรมที่มีการรวมตัวกันของคนจำนวนมาก คณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็เป็นคณะหนึ่งที่มีชื่อเสียงโด่งดังมาก ในช่วงที่ผ่านมาในเรื่องของการใช้โซเชียลในการประชาสัมพันธ์ งานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นคณะหนึ่งคณะเดียวที่ลงไปทัวร์ ออนทัวร์ที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล แล้วมีคนชมมากที่สุด เพิ่นบอกว่าบางงานหมื่นกว่าคน บางงาน แปดพัน กว่าคนบางงาน ห้าพัน กว่าคนทุกครั้งที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงลงไปภาคกลาง เขาเรียกว่าวิกแตกต้องลื้อสังกะสีออกค้นล้น แล้วก็เป็นจริงด้วยผมก็เคยไปชมการแสดงเปิดวงปิดวงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงถึงสามครั้ง ไปย่ามได้คนก็เต็มโดยเฉพาะล่าสุดเปิดวงอยู่ที่บ้านแพงผมก็ไปให้กันไปปุ๊บนี่ผมแง่ขาเข้าไปเท่านั้นแหละครับย่างไปไม่มีแม้ที่จะนั่ง ไม่ต้องว่ายืนครับที่ยืนก็ไม่มีครับที่นั่งก็ไม่มีเข้าไปแล้วหายใจบ่ออกคนมันหลายคักหลายแน่ไปหลังเวทีว่าสิไปพักอาศัยน้ำหมอลำที่เจ้าของหูจัก ไปแล้วก็เต็มอะญะจักแม่ยกพอยกจักหมอลำไม่มีแม้กระทั่งที่พักอาศัยผมซื้อบัตรเข้าไปแล้วก็ต้องมานั่งอยู่ข้างนอกแล้วก็มาฟังเสียงเอาแล้วก็มานั่งกินนั่งคุยกันอยู่ท้ายรถ รอให้คนออกไปซะก่อนสักประมาณโชว์สเต็ปเสร็จถึงเข้าไปดูพุ่นเด้ที่จริงแล้วเราไปดูหมอลำนี่เราไปดูสเต็ปการโชว์ นะครับแต่ว่าเมื่อเราไปดูสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วเฮาสิไปล่อเบิ่งสเต็ปการโชว์มันบ่ได้คนมันหลายอังอือลือที่จอดรถก็เต็มครับแม้กระทั่งห้องน้ำห้องส้วมก็ต้องไปเข้าที่ของชาวบ้านที่ของเพิ่นจัดไว้ให้ไม่เพียงพอชาวบ้านก็ได้ เอ่อไป เอ่อมีรายได้ว่าอย่างนั้นเถอะบัดนี้มาเว้าถึงหลังวิกฤตโควิด สิบเก้า มีการผ่อนคลายให้มีการแสดงได้แต่ก็ต้องมีกฎระเบียบบ้าง มีกฎระเบียบให้ประชานาประชาราษฎร์ผู้ที่ทำกิจกรรมรวมๆกันนี่ก็ต้องมีกฎระเบียบมีการเว้นระยะเพื่อป้องกันการระบาด หลายคนก็บอกอยู่ได้ว่าบัตรหมอลำคือมาหามแท้หามคักหามแน่บัตรอยู่ในผับปะนะใส่แต่หน้ากากเข้าไป คือบริเวณระยะสองเมตรสองเมตรผับหนึ่งมันสิเขาได้พอเศร้าคนบ่ห้องน้อยๆแคบๆนั่นนะแต่ว่าเขาคือเขาได้บัตรหมอลำมาเฮ็ดคักเฮ็ดแน่แท้ให้จัดระยะว่าซั่นว่า เรื่องนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ประกาศออกมาแล้วเลื่อนจากยี่สิบสองเนื่องจากฝนตกก็เป็นวันที่ยี่สิบเก้า สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองจะปิดฤดูกาล หกสิบสองทับหกสิบสาม อยู่ที่บ้านแพงจังหวัดมหาสารคามใครไม่รู้ไม่มีแฟนคลับทุกคนก็รู้ว่าบ้านพักอยู่ที่ไหน คุณโจ ยมนิล นามวงษาเพิ่นเป็นผู้บริหารเป็นบอร์ดใหญ่อยู่หันก็ประกาศออกมาแล้วว่าวันที่ยี่สิบเก้ามีแน่นอนแล้วก็ในการที่ใครเข้าไปดูจะต้องมีการ เสียค่าใช้จ่ายในการเข้าชมสองร้อยบาท สองร้อยบาทกับว่าสองร้อยซื้อๆดอกนุ่มโจเพิ่นเอามาโพสต์อยู่ว่ากินขนมจีนเพิ่นเตรียมขนมจีนไว้ร้อยกิโล เด้อเพิ่นว่าน่ะ ขนมจีนไว้ร้อยกิโล ก็เตรียมไว้ให้กินเข้าไปกินได้อยู่หลังเวทีตลอดบ่ต้องอายไทยไทยเฮาเป็นไทยเดียวกันเป็นครอบครัวสาวน้อยเพชรบ้านแพง ทุกคนคือครอบครัวของสาวน้อยเพชรบ้านแพง บัดนี้คนเข้าไปเบิ่งบ่เป็นหยังเป็นเรื่องธรรมดาสองร้อยก็ถือว่า ไม่แพงผมไปปีที่แล้วก็ร้อยหนึ่งก็บ่แพงเอาสองร้อยเนื่องจากวิกฤตโควิด สิบเก้า ต้องจัดระยะคนจะเข้าไปแออัดยัดเยียดกันไม่ได้พื้นที่ก็ต้องใส่หลายขึ้น สองเมตรละไปว่าหนึ่งอ่ะเขานั่งผู้หนึ่งว่าหนึ่งนั่งผู้หนึ่งว่าหนึ่งนั่งผู้หนึ่งจึงสิเอา ก็ต้องเห็นอกเห็นใจเพิ่นสองร้อยผมก็ว่ายังหน่อย สองร้อยยังหน่อยผมน่าจะเยอะกว่านั้นด้วยสำหรับคนที่เข้าไปชมหน้าเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพราะว่าสองร้อยถือว่าน้อยทีเดียวเลยแหละเพราะว่าด้วยจำนวนคนอันจำกัด แล้วก็วันเดียววันที่ยี่สิบเก้าก็ถือว่าน้อยน้อยด้วยซ้ำไป เพราะแฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเยอะมากน่าจะมีการจัด สักห้าวันผมว่าก็ยังจัดได้นะครับก็ยังจัดได้ เลยทีเดียวเพราะว่าคนเยอะมาก ต้องหาเท่า หกเท่าผมได้ครับค่อยสิเบิด เออคนไปเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงไม่ใช่ธรรมดา บัดนี้ มันก็มีเรื่องเปลี่ยนแปลงซึ่งถือว่าหนุ่มโจเพิ่นก็เป็นคนที่กล้าเปลี่ยนแปลงพอสมควรนั่นก็คือสมัยก่อนมีการไลฟ์สดผ่าน YouTube ผ่าน เพจของสาวน้อยเพชรบ้านแพงใครอยากไปชมก็ชมฟรี คุณนอนอยู่บ้านคุณก็ได้ชม เอาจอโทรทัศน์จักห้าสิบนิ้วหกสิบนิ้วหรือฉายขึ้นโปรเจคเตอร์คุณก็ดูคล้ายกับ ดูหน้าเวทีเหมือนกันเพิ่นว่าจังสั่นแต่คราวนี้ท่านจะไปดูฟรีไม่ได้นะครับแฟนคลับครับ แฟนคลับท่านจะไปนั่งดูฟรีไม่ได้เพราะหนุ่มโจเพิ่นทำโปรแกรมมา คนที่จะดูไลฟ์สดได้จะต้องเป็นคนที่ อยู่ในกลุ่มปิดนั่นก็หมายความว่าท่านจะต้องลงทะเบียนโอนเงินไปที่หนุ่มโจ เท่านั้นโอนเงินไปที่หนึ่งร้อยบาทเขาถึงจะเปิดให้ท่าน ชมผ่านระบบปิดโอนเงินไปแล้วก็ต้องแอดไลน์เพิ่นไปเพิ่นคอยสิให้เข้าเข้าไปเห็นบ่ครับแต่ต้องโอนลิฟต์ผ่าน mobile banking มือถือตู้ เอ ที เอ็ม หรือฝากเงินสดก็ได้หรือไปทำที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ก็ได้ นะครับห้ามขีดเขียนสลิปโอนเงินเด็ดขาดเพื่อง่ายต่อการตรวจสอบเพิ่นว่าเห็นบ่ ส่งสลิปโอนเงินมาเห็นบ่ครับชมไลฟ์สดจะต้องร้อยบาทเท่านั้นเป็นกลุ่มปิด อ้าวกลับมาเบิ่งตัวบ้านนี้ผู้ใด อยู่นี่แถวแถวบ้านผมก็หลายขนาดคันว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยเตรียมหน้าเตรียมตาเตรียมเบิ่งบ่หลับบ่นอน ถ้าเบิ่งข้าวนี่ไม่มีฟรีนะครับท่านจะต้องจ่ายหนึ่งร้อยบาทนะครับแฟนคลับทั้งหลาย แฟนคลับทั้งหลายทำใจได้ไหมดูผ่านนี่จะต้องร้อยบาทเพิ่นมีการประชุมกันแล้วเด้ออยู่ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นเออแต่ละคณะก็ไม่เหมือนกันว่าเขาจะเข้าไปชมจะถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอออกมาทำ YouTube จะต้องได้รับอนุญาตจากทางคณะเสียก่อนว่าให้ถ่ายอะไรได้บ้าง ก็มีวงศิลปินภูไทยวงเดียวที่ประกาศออกมาแล้วว่าถ่ายได้ถ้าทำในเรื่องที่ดีนอกจากจะเอาไปทำในเรื่องที่เสียหายจะไปทำยูทง YouTube ทำอะไรได้หมด นี่พ่อวีรพงศ์ประกาศออกมาชัดเจนเรื่องศิลปินภูไทย นะครับมาดูสาวน้อยเพชรบ้านแพงงานนี้ก็คือท่านเข้าไปในนั้นผมคิดว่า YouTube กล้องใหญ่ก็คงจะถ่ายไม่ได้ โดยเฉพาะท่านที่นอนดูชมอยู่ที่บ้านข้อหนึ่งท่านจะต้องโอนเงินนะครับไปที่ หมายเลขที่เขาให้ไว้ในเพจของเขาแล้วก็ต้องห้ามขีดรบกวนข้อสาม หน้าขีดเขียนหรือ ห้ามขีดเขียนหรือใส่ข้อความนะครับ ทับ ทับนะครับ เขาบอกข้อสี่เพื่อความรวดเร็วกรุณาแจ้งชื่อสกุลของท่านให้ตรงกับบัญชีที่ได้รับการโอนเข้ามาในกรณีบัญชีกับ Facebook คนละชื่อหรือแฟนคลับ เอฟ ซี ต่างประเทศที่ผ่านคนอื่นโอนให้ สมมติว่าแฟนคลับอยู่ต่างประเทศให้คนอื่นโอนให้คนอื่นจัดการให้จะต้องแจ้งชื่อจริงนามสกุลจริงของคุณเอาไว้เวลาไปก็อาจจะมีการแลกบัตรประจำตัวประชาชน ว่าเจ้าผู้ใดโอนให้ผู้ใดเฮ็ดให้จะต้องเก็บหลักฐานเอาไว้ถึงจะต้องไปดู หรือกรณีที่ให้คนทำให้ก็ต้องส่งไปให้แฟนคลับที่อยู่ต่างประเทศดู แล้วเขาก็จะรับแอด เข้ามาถึงจะสามารถดูออนไลน์ได้ ข้อ ห้า เมื่อกดเข้าร่วมแล้วกดครั้งเดียวแอดมินจะทำการอนุมัติตามลำดับ ขอบคุณที่ให้การสนับสนุนเพิ่นว่าจังซี่แล้วเพิ่นก็มีปุ่ม รายละเอียดท่านเข้าไปดูเองนะครับ ในเพจของสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือพิมพ์ไปที่โจยมนินเอกวงศาโดนามวงศาครับ ก็ได้ท่านก็จะเห็นรายละเอียดเหล่านี้ปรากฏอยู่ใน เพจของเอ่อสาวน้อยเพชรบ้านแพงแต่ค้นยากหน่อยนะครับ เพราะสาวน้อยเพชรบ้านแพงแต่ละวันนี่ลงคลิปเยอะมาก เยอะมากผมเป็นคนเบิ่งก็สิได้ขอความเหล่านี้มาโอ้โหต้องใช้เวลาพอสมควร นะครับ ต้องใช้เวลาพอสมควรต้องมีความมานะอดทนนะครับ ท่านจะไปดูสาวน้อยเพชรบ้านแพงปีนี้ ต้องมีความตั้งอกตั้งใจเป็นแฟนคลับตัวจริง ไม่ใช่ตัวปลอม อยู่เฮือนเงินกับบ่เสียซอยเขา เบิ่งฟรีอีก เอออย่ายาม อย่ายามเด้อซุ่มนอนเบิ่งฟรีอยู่เฮือนน่ะซอยเพิ่นแหน่เพิ่นก็ลงทุน เพิ่นก็สะบักสะบอมมาจากโควิด สิบเก้า เด้อ ทุกคนถ้ารักสาวน้อยเพชรบ้านแพงจริง หรือคณะใดๆจริง เขาทำอะไรมาก็ต้องเคารพกับกฎกติกา เวลาเขา เอ่อเวลาเขาจัดกิจกรรมก็ถือว่าเป็นการช่วยกันครับหนึ่งร้อยบาท เรารักสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยากให้ศิลปะ วัฒนธรรมแบบเต้ยเสดิร์ดเต้ยย่างเดียวเต้ยเอาเป็นเอาตาย อยู่คงทนถาวรครับ ศิลปะวัฒนธรรมแบบเต้ยเสดิร์ดเต้ยอย่างเดียวเนี่ยอยากให้นุ่มโจอยู่สร้างผลงานให้โดนก็โอนไปช่วยกันคนละหนึ่งร้อยบาท โอ้โห ผู้ลังคนกับวิพากษ์วิจารณ์ว่าอ้าวโอนร้อยบาทจังสีสิบ่ซ้ำไรแขกบ่ถ้าเพิ่นว่าสิบ่ซ้ำไรแขกบ่แขกสิบ่หนีแฟนคลับสิบ่หนีบ่เพิ่นว่าแฟนคลับผู้ลังคนเพิ่นเบิ่งอยู่หน้าจอก็จริงอยู่เด้บ่ได้มาพี่ เพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นก็มักมักแล้วก็ไปบอกพี่น้องจ้างเด้อบุญนั่นบุญนี่เจ้าจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อ คันเจ้าเบิ่งจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงดีจังสั้นดีจังซี่คันเจ้าจ้างมาข่อยสิเบิ่งซอดแจ้งโคโลเด้อ เพิ่นก็สิเว้าปากต่อปากเชียร์กันเด้ครับ แฟนคลับอยู่ทั้งบ้านทั้งเมืองก็เชียร์กันให้จ้างคณะนั้นจ้างคณะนี้ เมื่ออย่างนี้เขาเรียกว่าการทำออนไลน์มันก็มีสองมุม มุมหนึ่งก็คือได้ประชาสัมพันธ์ให้ดูฟรี แต่ในขณะนี้วิกฤตโควิดได้ทีแล้ว เพิ่นก็สะบักสะบอมมากกะซอยกันแน่ ช่วยกันถือว่าช่วยกันงานนี้อย่ามองในแง่ร้ายว่าหนุ่มโจเป็นนักธุรกิจเต็มตัวแล้ว เดี๋ยวนี้บ่เอาพี่บ่เอาน้องบ่เอาแฟนคลับแล้วก็อย่าสู่ไปเว้าอย่าสู่ไปว่า เป็นธรรมดาการทำงานมีการลงทุนไปหลายล้านบาท ก็ต้องเอาเงินคืนคือกันครับ อันนี้เขาบอกร้อยเดียวถือคักเบิ้งจนซอดแจ้งมีที่ไหน เห็นด่าร้อยบาทไม่แพงไม่แพง โอนเซเว่นได้ไหมอันนี้เพิ่นก็บอกว่าแฟนคลับเพิ่นผมขอไปเบิ่งหน้าเพจแล้วบ่มีผู้ใดด่าจักคนมีแต่คนบอกว่าไม่แพงไม่แพงร้อยบาท นั่นก็คือเพิ่นเป็นแฟนคลับตัวจริง พร้อมที่จะช่วยให้ศิลปวัฒนธรรมของสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่คู่กับพี่น้องแฟนคลับของหมอลำเพลินเต้ยเสดิร์ด เห็นบ่ครับ ถ้ารักกันจริงก็อย่าว่าน้องนะ รักกันจริงก็อย่าทิ้งน้องนะ น้องจัดกิจกรรมให้แฟนคลับดูแล้ว แฟนคลับก็ต้องจ่ายช่วยกันครับพี่น้อง ครับนี่ก็เป็นการแจ้งข่าวให้กับแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง เตรียมเนื้อเตรียมตัวเข้าไปดูในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้เตรียมตัวกันเอาไว้นะครับ อยากจะชมแอน อรดีที่ย้ายบ้านมาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ท่านก็ต้องดูละท่านอยากจะดูในไลฟ์สดก็ร้อยบาท ท่านอยากจะดูหน้าเวทีก็สองร้อยแถมนุ่มจัวขนมจีนไปไว้ให้กินดีเพิ่นว่าเป็นร้อยกิโลกินบ่อั้นกินบ่อั้นว่าแต่เข้าไปบ่ต้องย่านเพิ่นว่าหิวก็แวะมาเลย หิวก็แวะมาเลยเพิ่นว่าจังสั้นครับ ท่านไหนซื้อบัตรออนไลน์แล้วจองโต๊ะเก้าอี้หน้าเวทีแล้วเชิญคอมเมนต์เพิ่นให้คอมเมนต์ครับ รอบค่ำมีขนมจีนร้อยกิโลนี่เพิ่นเว้ามาครับ อันนี้กรุงโรมไม่ได้สร้างวันเดียว เพิ่นบอกว่าออนไลน์เรียบร้อยแล้วครับ ผมโอนเงินบัตรออนไลน์สองครั้งไม่เป็นไรเพิ่นว่า เออ นี่เพิ่นไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรยินดีอย่างยิ่งครับ นี่ก็เป็นข่าวล่าสุดของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็ขออวยพรให้สาวน้อยเพชรบ้านแพง ประสบความสำเร็จในการทำกิจกรรมในครั้งนี้แฟนคลับก็ต้องเอาอกเอาใจครับ รายการครูเนาเล่าทุกเรื่องวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ ไว้เพียงแค่นี้ที่ท่านมาติดตามชมช่องของผมอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดติดตามนะครับ จะมีข่าวสารอะไรดีๆ มาเล่าให้พวกเราฟัง ให้พี่น้องทั้งหลายจนกินจะให้บกจกจะให้ลงใหญ่เขินเป็นหาดใหญ่ขาดเป็นว่างใช่ตุพระว่างใช่ยมั่งคลังเงินขั้นเกี่ยวจะได้ขาดเกินถงในห้องใสดังท่องในเบาให้เงินท่องไหลเข่าเต็มกระเป๋าอึงตึงบางมีสุขทุกคนครับ สวัสดีครับ